ดารารุ่นใหญ่น้อยใจเป็นนักแสดงปลายแถวมีค่าเป็นคนสุดท้ายตลอด อีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สี่สิบเจ็ด ปี ฝากผลงานปังๆไว้หลายเรื่องสำหรับแม่แอ๊วอำภา ที่วันนี้มาเปิดชีวิตในวงการบันเทิง ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แม่แอ๊วเป็นคนท้ายๆเลยที่ผู้จัดนึกถึง แม่แอ๊วมีอยู่เรื่องหนึ่งช่องน้อยสี เขาถ่ายกันไปแล้วสองวัน เขาโทรมาปุบปับ ฮัลโหลเล่นได้ไหมแม่ ทองเนื้อเก้าเล่นสิได้ได้แต่ว่าแม่บอกก่อนนะว่าตอนนี้เขาถ่ายไปแล้วสองฉากแล้วแม่ไปแทนใครเราก็อยากรู้แทนใครแม่ไม่ว่าแม่เล่นหมดแต่หนูต้องไปคุยกับคนที่เล่นให้ดีไปบอกเขาให้รู้เรื่องเพราะอะไรมาเอาเราไม่ใช่เรามาสารแหน่เล่นแต่วันนั้นเป็นวันที่เก้าเขาบอกแม่พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบวันรัฐธรรมนูญแม่ต้องรอก่อนนะแล้วถ่ายวันไหนพฤหัสบดีค่ะคิวรอพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคหนูไปเคลียร์เรื่องนั้นแม่ต้องรอใช่ไหมก็รอเขาไปเคลียร์กันช่องน้อยสีก็ตอบมาเลยว่าโอเคเอาแอลนี่แหละเป็นคนสุดท้ายที่เขาเลือกมาแม่น้อยใจไหมแม่แอลมันก็นิดนึงทำไมถึงมาเลือกเราแต่คิดว่าถ้าเราไม่ดีจริงเขาคงไม่มาเลือกแต่กลัวว่าถ่ายไปแล้วเขามาเปลี่ยนอีกกลัวอันนี้มากกว่า เขาเลือกเราเป็นคนสุดท้ายในบทนั้นๆแต่แม่เล่นแล้วแม่ขโมยซีนได้ทุกเรื่องที่แม่เล่นแม่แอ๊วไม่ได้แกล้งใครนะแต่เป็นคนอ่านบทเข้าใจกับตัวละครมีบทหนึ่งที่แม่ไม่ชอบและไม่เล่นด้วยคือเลิฟซีนแม่แอ๊วเล่นไม่ได้ถ้าปัจจุบันนี้นัวเนียนัวเนียแต่เราเกิดมาจากเลิฟซีนหนังกอดกันแล้วลงไปที่นอนแล้วก็จะ pan ไปที่ไฟได้กันแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ต้องเห็นกันจริงๆมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งชู้กับผีแม่ต้องไปอีโรติกเล่นกับพี่เอกสรพงษ์แล้วสิ่งที่แม่ฟังมามันต้องถอดจริงๆเห็นข้างหลังแล้วต้องลูบไล้กันอย่ามาเล่นกับฉันฉันจะกระจี้เดี๋ยวฉันร้องอะไรมาอายเขาแล้วจะมาเอาน้ำแข็งให้ฉันลูบแม่ไม่เล่นค่ะอย่างบางซีนมีผู้ชายมากระซิบข้างหูแม่ไม่เอาเลยแม่แอ๊วเมื่อก่อนถ่ายหนังแล้วยืนถ่ายรูปด้วยกันเขายืนข้างเราเขาตั้งท่ามาร้องเพลงข้างๆหูประมาณว่าเหมือนจีบในตัวแต่เราก็ไม่ไม่ได้โกรธอะไรเขานะแต่ข้างในมันคิดเฉยๆ